นกพญาปากกว้างสีดำ เป็นนกพญาปากกว้างตัวขนาดใหญ่ ขนและลำตัวดำ คอถึงอกบนขาวแกมเหลือง ปากสีชมพูแกมแดงเข้ม มีขนาดใหญ่และกว้างมาก หนังรอบตาสีชมพูคล้ำ ปีกมีแถบสีขาว ปลายหางมีจุดสีขาวที่ขนทุกเส้น เป็นนกประจำถิ่น พบในป่าดิบบริเวณที่มีความชื้นหรือใกล้ลำธาร เกาะเป็นฝูงเล็กๆ คอยบินโฉบจับแมลงที่ผ่านมา หรือจับแมลงตามใบไม้ จับสัตว์เลื้อยคลานเล็กๆ นกชุดนี้ถ่ายภาพได้ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน